อ่ะ วันนี้นะครับเราจะมาทำ lab Google Cloud กันนะครับ lab ที่ผมจะไปทำในวันนี้ก็เป็น quest ในส่วนของ Data Catalog Fundamental นะครับ ก็เข้าไปที่ Continue เลยนะครับ เข้าไปเสร็จนะครับ เราจะมาทำ lab ที่ สาม กันนะครับ ก็คือ Data Catalog นะครับ Qwik Start ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการทำ lab นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการทำ lab เลยนะครับ กด start นะครับ ก็รอมัน start session สักครู่นะครับ ก็ open link in incognito window นะครับ เราจะ copy password ไว้ก่อนนะ แล้วก็ open link เมื่อกี้ขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็ log in นะครับ ก็วางนะครับ ก็ understand ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาถึง Google Cloud เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับ เขาบอกว่ามันเป็น activate shell นะครับ เป็น optional แต่เราจะ activate shell นะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เปิดตัว activate cloud shell ขึ้นมานะครับ ก็ continue นะครับ ก็รอ terminal มันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะปรับฟอนต์นิดนึงนะครับ เป็น medium นะครับ medium แล้วเราก็เอา gcloud auth list วางไปนะครับ แล้ว authorize นะครับ มันก็จะโชว์ account ที่เราเข้ามานะครับ ทีนี้เราก็จะเช็คนะครับทำการเช็คว่าเราอยู่ในโปรเจกต์อะไรนะครับ ก็ไป copy อีกคำสั่งหนึ่ง อันนี้เป็น optional นะครับ ก็เป็น gcloud config list project นะครับ โปรเจกต์เราก็จะเป็น QuickLab G C P ศูนย์สอง นะครับ พอได้มาเสร็จนะครับ เราจะ enable A P I นะครับ ก็ไปที่ A P I service นะครับ แล้วก็ใส่ data catalog ลงไปนะครับ ตรงนี้ copy ไว้ก่อน แล้วก็ enable นะครับ ตรงนี้จะเป็น A P I and service นะครับ ก็หานะครับ more product นะครับ search นะครับ A P I นะครับอ่า library ตรงนี้นะครับ แล้วก็ search data catalog นะครับ อันนี้ย่อลงมานะครับ นี่นะครับ อันแรก enable นะครับ ก็รอมัน enable สักครู่นะครับ เพื่อ enable A P I นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะดึง Data เข้ามานะครับ ปิดนะครับ ถ้ามัน Error ก็ทำตามนี้นะครับ ถ้า Error นะครับ ถ้าไม่ Error ก็ไปที่ BigQuery นะครับ แล้วเปิด BigQuery ขึ้นมานะครับ BigQuery นะครับ done ก็เปิดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ BigQuery นะครับ กดเข้าไป done นะครับ ทีนี้เราจะ create dataset นะครับ ไปที่ create dataset นะครับ แล้วไปที่ demo dataset ตรงนี้นะครับ เลือก location เป็น U S Multiple Region นะครับ ก็เข้าไปแบบนี้นะครับ Quick Lab นะ create dataset นะครับ แล้วก็ demo dataset อ่า create dataset ได้เลยนะครับ ก็จะมี demo dataset ขึ้นมาตรงนี้นะ ยังไม่มี field อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ field เข้าไปนะ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็เช็ค my progress นะครับ complete นะครับ เสร็จแล้ว copy public New York Taxi Table มานะครับ ก็ไปที่ add public dataset แล้วก็ New York Taxi นะครับ trip นะครับ ก็ไปที่ as นะครับ หา public dataset นะครับ แล้วก็วาง search นะครับ อันนี้คือ dataset ที่เราจะเอามานะครับ กด view dataset นะครับ นี่จะเป็น dataset ที่เราจะเอามาใส่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ taxi นะครับ ทีนี้เราจะ copy นะครับ มาใส่ใน BigQuery ของเรานะครับ Public Dataset อันนี้ก็คือ BigQuery copy นะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ มาที่ gcloud config project ของเรานะครับ ที่อยู่ใน demo dataset trip นะครับ เป็นตารางที่ชื่อว่า trip นะครับ ก็เปิด เปิดตัว shell terminal ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ดูก่อนนะ เคลียร์อ่ะวางใหม่ copy นะครับ ก็ copy มาเสร็จตรงนี้จะขึ้นมานะ ถ้าถูกต้องปึ๊บ ดูซิ show more อ่ะ ก็จะมีทริปขึ้นมาตรงนี้นะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เช็ค My Progress นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทีนี้เราจะ create tag template นะครับ ตัวนี้นะครับ tag template นะครับ ไปที่ Data Catalog tag template นะครับ ก็มาตรงนี้ Data Catalog นะครับ ไปที่ tag template ตรงนี้นะครับ แล้วก็ create tag template นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ค่านี้พวกนี้ลงไปนะครับ ก็ create tag template นะครับ ตรงนี้ ก็เลื่อนลงมานะครับ template display name นะครับ เป็น demo tag template นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ อันนี้จะต้องเป็น ยู เอส Central นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ field นะครับ field add field นะครับ field แรกเป็น source of dataset นะครับ field add เข้าไปนะครับ add นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ field ไอ ดี ก็เป็น source dataset นะครับ make this field require check นะครับ แล้วเป็น string นะครับ ก็ใส่ schema ให้มันหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้เป็น string นะครับ done นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ก็จะต้อง add field ต่อไปชื่อว่า number of rows in data asset นะ ก็ add field นะครับ อ่าปึ๊บ ทีนี้ไม่ต้องเช็คนะ not not check แล้วก็ type double นะครับ type เป็น double นะครับ done นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ก็ add อีก field หนึ่งนะครับ has พี ไอ ไอ นะครับ has พี ไอ ไอ นะปึ๊บ add พี ไอ ไอ แล้วก็ not check boolean นะครับ ตรงนี้เป็น boolean นะครับ กด done นะครับ อ่ะ copy อะไรผิดนะครับ เราน่าจะใส่ space เกินนะ อ่ะ copy ใหม่ อืม ปึ๊บ อ่ะ ถูกต้อง done เสร็จแล้วก็ add อีก field หนึ่งนะครับ ชื่อว่า พี ไอ ไอ type นะครับ พี ไอ ไอ type นะครับ ที่เป็น enumerate นะครับ แล้วก็ใส่ สิบสาม value นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น enumerate นะครับ สาม value มีอะไรบ้าง ก็มีอีเมลนะครับ value หนึ่ง email first value second value security นะครับ number นะครับ add value นะครับ social security number แล้วสุดท้ายก็ none นะครับ คลิก done ตรงนี้ พอคลิก done เสร็จนะครับ ก็เช็คนะครับ จะต้องมี สี่ field สี่ field นะครับ แล้วก็คลิก create template tag template นะครับ create เข้าไปเลยนะครับ เราก็ได้ tag template ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เช็ค my progress นะครับตอนนี้เราก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ทีนี้ tag your table with newly create tag นะครับ ก็คือเราจะเอา table trip เราเนี่ยไป tag ด้วยตัวเมื่อกี้นะครับ จะทำยังไง เขาก็บอกว่าเนี่ยให้หาด้านซ้ายนะครับ หา search นะครับ search นะ อ่ะ มี search ไหมอ่ะ มี search นะครับ ไม่ดูนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ search คำว่า demo dataset นะครับ ตัวนี้ลงไป search ดูค้าง reload นะครับ โค้ดแล้วก็นี่ demo dataset นะครับ search ดู อ่ะ ก็เจอเจอ demo dataset แล้วก็มี trip นะครับ ให้ open trip นะครับ อ่ะ เลือก trip นะครับ แล้วก็ attach tag นะครับ trip ตรงนี้ ก็ attach tag นะครับ ทีนี้ Select trip table and click OK นะครับ Trip table นะครับ โอเคนะครับ อืม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ Select trip table and click OK นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น demo tag นะครับ แล้วก็ filtering value นะครับ source เป็น ที แอล ซี yellow trip นะครับ ลบ back space bar type พี ไอ แอล type none นะ ที่เหลือไม่ต้องนะอ๋อ blank โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ กด save นะครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะครับ complete นะครับ congratulations นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ครบแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ Data Catalog ก็ไม่ยากใช่ไหม แต่ดูมันมีขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนเยอะระดับหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ช่องภาษางูลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านโชคดีกับการวิเคราะห์ข้อมูล สวัสดีครับ